ในรถขุดนะรุ่นปัจจุบันรุ่นใหม่ๆนี้ครับมีหน้าจอในการบอกสถานะต่างๆ ในตัวรถรวมถึงบอกถึงแรงดันในระบบไฮดรอลิกด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าแรงดันที่บอกในหน้าจอนั้นเป็นแรงดันที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่นะครับวันนี้เราจะเอาเกจ pressure ของ TIS นะครับดูซิว่าที่หน้าจอนะครับกับที่เกจนั้นตรงกันหรือไม่กับหน้าจอนะครับ CAT 313 D2GC หน้าจอจะเล็กหน่อยนะครับผมต่อเกจไปให้แล้วครับเป็นเกจดิจิตอลของ TIS ที่เทียบวัดมาแล้วนะครับกับ เกจแบบเข็มของ CAT นะครับซึ่งตรงกันนะครับเกจทางซ้ายมือนะครับเป็นเกจของปั๊ม1นะครับ เกจขวามือนี้เป็นเกจปั๊ม2นะครับที่หน้าจอก็จะบอกแรงดันทางออกปั๊ม1ปั๊ม2หน่วยเป็น kPa นะครับ เรามาดูแรงดันตรง standby ก่อนนะครับที่เรายังไม่ได้โยกอะไรเดินเบานะครับเร่งแค่3นะครับแรงดันทางออกปั๊ม1 3,400ครับแรงดันที่เกจวัดได้ 3,100นะครับต่างกันนิดหน่อยที่ประมาณ200กว่า psi นะครับ เช่นเดียวกันนะครับแรงดันปั๊ม2นะครับที่หน้าจอขึ้น 3,500นะครับประมาณ 3,500นะแรงดันที่ขึ้นที่เกจ3,100นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าแรงดันที่เกจวัดขึ้นใกล้เคียงกันเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างนิ่งนะครับไม่สวิงนะครับส่วนแรงดันที่หน้าจอนั้นค่อนข้างสวิงนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยที่หน้าจอขึ้น 32,300 นะครับ 31,900 ที่หน้าจอนะส่วนที่เกจจริง 31,400 ห่างกัน 500 psi เท่าเดิมนะครับถือว่าเป็นแรงดันที่เชื่อถือได้เลยนะครับ โอเคนะครับถือว่าใกล้เคียงนะครับหน้าจอใกล้เคียงเลยใช้ได้เลยนะครับ ปั๊ม2นะครับเร่ง10นะครับแรงดันทางออกอยู่ 31,300 นะครับ แรงดันที่เกจอยู่ 30,000 กับ 600นะครับห่างกันอยู่ประมาณ 500 kPa เช่นเดียวกันนะครับ แสดงว่าเป็นการใช้ข้อมูลที่หน้าจอนะครับกับเกจวัดแรงดันนะครับสามารถนำข้อมูลแรงดันสูงสุดนะครับที่วัดได้ full load เนี่ยไปใช้วิเคราะห์ ปัญหารถหรือว่าไปใช้ตรวจสอบรถได้เลยว่าอยู่ในสเปคหรือไม่นะครับแต่นะครับในช่วงแรงดันต่ำหรือแรง standby เนี่ยที่ยังไม่ได้โยกอะไรเนี่ยมันขึ้น ประมาณ 3,000 กว่า kPa เนี่ยก็ยังมีความเพี้ยนอยู่ พอสมควรนะครับพอสมควรให้เราเอาแรงดัน main เป็นหลักแล้วกันแรงดันที่สูงๆนะครับแต่แรงดันที่ต่ำๆเนี่ยช่วงแรงดันไม่ถึงหมื่นเนี่ยครับเป็นแรงดันที่มีความคลาดเคลื่อนเยอะอยู่นะครับก็สรุปได้ว่าใช้ได้นะครับหน้าจอใช้แรงดันสูงๆนะครับแรงดันต่ำก็ใช้เกจดีกว่านะครับเพราะช่วงแรงดันมันกว้างเกินไปที่จะเอามาให้ได้แม่นยำ 100% นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ